นั S <S <々>่เลยนั่นเลยชิฟุโกผู้ดับผูดาวไววันละวาอตากรซอกิพย์าเคลเลดับผูเวซีตากรอเราค่ะไขอีเลอิรานอะก้อนี่ไม่ไว้ได้ตาทีตากรุดคาเลยเปิดกระบ้าปาทูปาซาซิโกที่บาเรือว่ากำเริว่าชิฟุโกผู้เพนที่ทิพย์านี่ยอสุเวเหือเชื่อเธอปะพระทศะอันนั้นก็เาลีอิรานก็นี่ตาปะพระทศะเมีตากริล์อะเกโนต้าโกดุมะบ้านนึกว่าแลยอสุเวก็อนนี่ขี้ นาะคือปัจจุหันแล้ววันนป่าพาราลิสต์หรือบ้านบ้ๆหรือว่าขาดินาตะเกือบอะอาคูไดตอนนี้ตั้งตัวใหญ่อีกเาไวเอ่อป่าพาราลิสต์พะอ่ะเนาะตั้งส้นนี้เยฮีเนวิดาเลนเนชั่นเอาไว้กลัวหรออาตากระทอคู่ต่อเดวิดาเลทรัมป์ขู่แทรกแซงอิหร่านลั่นพร้อมช่วยหากมีการสังหารผู้ประท้วงเอาไว้นี่มี่อวาตั้งกระวงคู่ต่ออเมริกาก็คู่โดนัลด์ทรัมป์เดวิดาเล อ่าตะปับพลังศาลีอิรันอากอนี้ว่ากําเนิดธีรภาพมีบ้าตามมาซีมาวอนี่เนาะอเมริกาก็ขู่เทวดาและเอาเวกอวอจูกอคอเลตากิตะไคนี่หรอตากซอกุนอวดาเปคีเดคิโตคิชิคึเอาเวเนี่ยไม่ตากซอขู่ตอตากซอกิกวยเวดาสุเมญญาเทวดาเพคตันญานอีกเนาะอเมริกาก็ขู่โดโนทรัมป์ อาเว็โพสเราไมได้เลยอ่าอนอกจานอาเว่าแพลตฟอร์มอัปุเราบอกว่าไม่ได้เลยทรูโซเชียลก้ยเราไม่ได้จิตใจอีกเาะเลยอยู่เราในกวยเแวท่าอิรานจิงและสังหารผู้ประท้วงโดยสันติอย่างรุนแรงซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาทำเป็นประจำสหรัฐอเมริกาจะเข้าไปช่วยเหลือเราพร้อมแล้วที่จะดำเนินการ ขอบคุณที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้ลงชื่อประธานาธิบดี Trump, โดนัลด์จีทรัมป์เนอะเอาไว้นี่กุยลอต้าก็โตจะทอนและเกชอบาเจวีดาอิรันมีขาดดีกว่า,าเลือป่าปลาทอดสะเลตาเหมือตาขู่ตะบลอนยายอีชู้ชู้โกโกนี่เนอะบ้าไม่คน,นแ,แต่เล่เจวีดาซีเวซีรุ่นพานี่ดียอดเนื้วยุราออมมาเป็นใจเกลือหรอเอาความเยะาปะปละป่าปลาตั้งแตานี้เนอะเจวีดาหรือบ้าตามหมาซิวอ่ะเกลยหรอ เมมาติบดาชุชุกโกนีอเมริกากะนุลอมาเจือกกว่ากําลึกศิลปานี้เตบดาเอออะครูตะตอนนี้เด้ออเวเมจ้ตั้งตัวเรือเรือเด้อกโกชุบข่อนนี้ด้วยนี่เนาะอเวเชลวะดามีอเมริกากโกโดน้องเจทรนนี่หลอเมเมลออเวอีรันอตากะโซตะนี้ศิลปาโดปัวคุยยารีบวอศิลปานี้นะอเวปะพลาท่อบดาตักเก็บรัฐเพมหาตินี แผลาเจนวรีทอดตอคิกโตคิชิคือเจวิดาเลยปล่อยลาปลาพราทอดสาดินผ้าเนเนอบาตาคาซิอ๋อหนอบ้าดูบ้าที่ซิโกตบลือกอเอเวนเดอร์เจมิดาเมีตาปราผู้ทอดสาปานอรีอากเตอร์ตับลอเลยตาเซอร์ตอเซนนี่อตโตปุต้างที่ากลุนเลยปลาตี่ผ้าบ้าปลาพลาทอดสาเน่ต่างกร้าโศกเลยได้เลยเฮตาคอบลือ อมุกโลเวกวาติฏภานี่เดนานากลิคลิโดมาอืมเวบลอนีเตวดาเลนําไปสู่ความรุนแรงในหลายจังหวัดรอเฮตาคอปลือเลตาปูตากาลีฏภานี่เดอปุยอูยูคาซาโทมุกโลเวกวาติฏภานี่อสินติปิลบกวาพโยมาออตอโอบาลบาตาเคลลเคจออลูดูอปุยโดโทอโกดันดานี่ปัวตูตเกลบาอโกปัวปาพราดะ le corwi tb ni lo we blo ta ko so kwe bai da chi cha i te weda pa ti ban le ta wo pu ni de lo ba le a tu we he pa pha ko bai da sat ti la pha er to no no le ba ta pho so lo bai da le social media pu ni de ba no ri a ru ru lo te we do di yo nuea so lo ba no ri a ni de le control ko tho tu ma no ta ko so ni te weda le อัค uh, ิวิด <thing> ิตพันธ์นี่เด้อสาโทดด้วยอุเวดาเปอร์โกอรูเทเวหนอวิบลอนี้เทเวดาปะปรมมือกระสิกปัจจุบันและโซเชียลมีเดียบุนี่อะเวครเลนอุเวดาเอ่อปะปรมมืออะคูบูเลกอล่าอัตตาบาเอ่อบูเวดาที่ธิพันธ์นี่ประกอบเลยหยาบหนอวิบลอนี่เดอะเวเลเชเทเวดาเริ่มหมดกาพโคนี่หนออะเววีวาเวดา อ่าตาบ่ขูดขานี่เริ่มบอดกะพอครูนี่โอ้อะนอกก็นี่อเวอิกรานะก็นี่บ่มีบักหวางดักิเลนนี่ตะกระโทคุยกันนุ้ยชีบเลนี่ตบะทาเปโอ้จริงใจบ่มีกอติเบลเสบลีหลอปอปอมุปอเมื่อที่พานนี่ตើกลับเบอร์เบิกตะกลับเบอร์หน้าจริงใจมาเนาะเอ่อตานี่อเวสาโทคีโทเบด้าเพอายาตูละอาลีคาเมนีอิวอเวดุลอฮีเวด้า อาสูตะกับบดโนจีท่อกุยไปได้อิรันอจปาอชุงโตเพณีคานีดออเวดาป่าโทเวดากีอิรันอกอนี้เหลือก็บาตาเปอไปได้เหลือตาบุตาบาตาสุทธาโพเพณีเหรอเนาะปว่าปู่มึงซีนพาณีก็บาสาธอมมาเบอร์คู่มาเบอร์นะดอนิดาเด้ออเวดาเอ่อตาบุตาบาตาสุทธาโทสูนี้เหรออื้ออะกูจะดอนนี่เด้อปว่าตนนนนี่จะตู้เวะตะนี่มาบ่ นอ,อวเอาไว้ตะสมบลีป่ะอาคูตัดโดนีเดออาไต้อดนดเรียกว่าคยรลอคุยไว้ได้เอ่อปวาตากาเบเมที่จะพาดดนเลยเช่นะกาพวคูนี่คือคามยอตาตาโดอายตุลออาลีคาเนีผ่านด้วยน,นอวีบลอนด์เดอเตเวด้เลยท้าทาทยระบบอิสลามที่ถูกเอ่อที่กดขี่อ่าในประเทศของเธอเนาะเอาว้สิไว้ด้เลยตาบูตาบาตาฟูตาโดีเด เมตาสูตตาตนคาเลมมาคร้ไว้ได้เราชอบที่เรามมือบ่เนาะเอ่อทีโกเพนนี่เอเวตาตาดทโกตาตูตาโกเพนนี่นี่เออบที่วลาปูกินีเดอรจะได้เลยอิรานก็เี่ยปอผมือเลยตะพล่อตากาเบอร์เมบาซีานี่บ้าตามาซีโออบที่ว่าเออลาปูกินยินเพราะมันีเจคือตะมุดโกตะบลอลิซิโกเออเลยออาเวตากาเบอร์่าเมบาวิบลอนีเดอ อ่าโกเวดาเปอร์โกอุตตดุโยกวนะเลตํรวดศีลธรรมเปอร์โกเลอลุโพเวดาปวันละอัมมากัมมาทะพุทธะมาทะกุตะทอลลอชโชชอลตดุนี่เดพ่อเวดาปะปกมือถือกันนี่ดอนเลคีรอนนี่เดอะตาฮีคือบายเนาะอะโกตัดดอนนี่เดเกเฮปาครบลุเลตาบาตาบาเดออชาชากะเลเอออะโกตัดดอนนี่เดเวสิกุเวดาเนาะอืมตะกิเกนตาลอิรังก็จะนี่นี่ เออทบทบหลอ่ะหตั้งซ่นมีปาพลาดทอดอยดอกเลยแบบาันนิอะตั้งดินเนโอ้นตั้งดิเี้กร้อนโอ้ิบลาเดิตั้งซ้อนนี่ยกวจโดไมได้เลยเอ่อกว่าอมมือที้านินึ่งลอไว้ได้อ่เลยตาคุกทอโล่หนอกวเราไได้อยู่กรดจิตใจภาพฝุงชนบุกเข้าไปเผาภายในอาคารที่แสดงถึงสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลาม ดอเตเวนได้เลยเพรกะคำเลื่อนสิทภาพนี <ITA> ้เดินเล่นดื female, ้อาไม่ได้เลยตาคู่ท่อติดผ้าอปูดอตาคู่ท่อติดผ้านี้เดินเลยออู้ดอเอาไว้ตาผู้ตาบาอาตาปนโนดอสุเวนติดผ้าหนีร้อนดอ้วยกุยไว้ได้เหรอทั้งสองนี้กุยเตเวนาสุเมญญาเดจีดอเตเวนได้เลยส่วนสถานการณ์ในกรุงตีฮารานประชาชนยังคงหลั่งไหลออกไปเข้าร่วมกันปะท้วง่อเลยตีฮารานเลยอิหร่านอวิพัฒดูอปูนี่เด้อกับเลื่อนสิทธิภาพนี้ ป่าพาร์ทออสานนกริอาท MM ่อโรหรือหลอกวิบลอนิทิเวดาพวกเขาเรียกร้องให้แชร์ภาพทางโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่องหลักว่าที่ภาพนี้เดออสูเอ้ครีทอเวด้าเลออสูเออตาฮุตาเกะตาฮัวไม่เกวิดีโอไม่เกนี้เมื่อปวารเชียนี่อสูเอติทินภาพและโซเชียลมีเดียอปูเมจูเมอาร์เตเวว่บ้าบลูคนาเล่เตเวด้าเนื่องจากสื่อในประเทศ มักจะเพิกเฉยต่อความร้อนของประชาชนที่ถูกกดขี่นอบัมนื้อคดาเลติเวา่าทากาซอนเลยเอาเลยอิรานอากอนี้ป่าพลาท่อตาหูตาเวดีอีตบูบานอดอกอัตวิหรติภาพมนี้ป่าตะเดออัมเมนอดอกอัวตวป่าตะเดออมดัมเ,เมเริบว่าโซวผูกว่าวีโพธิธรรมอัตตาตุบะอัตากูตาโหนี่โอตลอดจนเหยื่อจำนวนมากที่ถูกกระทำ จากคนใกล้ชิดของอายาโตเลาะอาลีคาเมเนอีผู้นําสูงสุดดอร์เทเวดาลากาเตอร์ในเดอร์กุยเกเวดาควาตี้ในภาคเหนือต,ตน,น,น,นโนออน,นอบาตามาเนโอโคโอโนวิบลอนเดอระบาตามาออเลปาเลอัมบูดออายาโตเลาะอา,า,าอลีคาเมเนอียนอลาเวเมวดาควาดูซูด,ดูขอบโมการ์เตอร์ในอิรันอากอปุ่นอย่างออืมอ,อ,อ,อ่าคอมย้อนไอดอสซีไปดาเลย เอ่อค <c oughs> <c oughs> <t> ัมเนยอัปปุอาเลออุลีวานอกอติธะณะสุเวดาตาสุตะปัมโมเอ่อดุดุงึดอกกว่าลาปะพราโธตะติธะภามะนุโอะโคปาติธะภานี่อะโคดีเตเวดาเมตากะโซตะนิติธะภานี่นะเชเจอตุเมติธะภาตะหุตะเวอาอาลอดิดะดะฮอกกูลอพลึกกันที่อตุเมติธะภาอะตาหุตะเวนี่ลอ ไม่เลิกจอป่าอัสเวียทีนอเลิกคาร์เอินนอจีโอคุยไวดานนี่ข้าใครนี่เดือวเอาไวโอหรอิรานก่อนผู้บัรนออาสเวียตีาเอ่อบ้าจีโอคุยไวดาเลยทีุ่ยกอกัน้าใครตนักกีจอป่าอาเจียวเซตทอูเกลิจินอซัตทอูเกลีคามยัดนิยมเดอเอโดเมอร์กวารสโวโพคือเธอกันดากีโอนอเลิกกนึ่งเราเปิบบ้ากระดากิตาดึกเกทอกกระดากีอิรัน นอเลดที no, ่เาะปุกิมออนอเยาจเพจอลุจปาเปอทาริญาคานิดเดินฟรีหลอกหมนาะป้ปมือเม่ยป้ปูความเม่อตาโตตาสอดตัวอุ้นเลือกบ้ามาเบอคู่มาเบิรหน้าปานออาโคตัดอนีิเดเอ่อลยจปาอาเฟียทีโรลก็เคลืตะกบาตะลักีอาเว่สาตท้อูกเสิโกเวดาบาคัดตาวิตาตุนคาอีนออาเวอุเวดาตะปูหคดอกปากำเลิเลอปาพาทออาตานนี่โอ้ไม่มีล้ก็คุโดนโอนทรัมดอพรพราปลาหรอ no awe pa pralata loti lo che loti data so kwou dan laku to to lo tebe dan le awe irad me ba timba wo ba fu pou wo bichechou kokou ni amerika kentr lo wo ji wo ko makad ta pa pralata tabloye ni lo pa pral dosinya di pou ko pou te lo w